ผ่านไหมครับทรงนี้ลูกแบบนี้หนามแบบนี้ก็เป็น
3 ผ่านครับ3 ผ่าน3 ผ่านผ่านแน่นอนครับ
อ๋อครับ เป็นมือใหม่จริงๆอะครับ
มือใหม่ทำไม ซูมดูครับมือใหม่ไม่เชื่อครับไม่เชื่อมือใหม่นะการวางตำแหน่งผลถือว่าอาจจะต้องปรับนิดหน่อยในเรื่องของตำแหน่งที่ว่าอาจจะบางลูกไปไว้ปลายกิ่งใช่ไหมผมขอทุเรียน2ต้นพี่ตัดต้นทุนออกไป2ต้น
<laughs> ครับ
80,000เอา3ต้นเฉลี่ย 35,000 3ต้นขอต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาไม่รวมค่าแรงนะครับทุเรียน3ต้นที่ให้ผลผลิตตัดเขาออกไปที่เหลืออีก200กว่าต้นเป็นของพี่ถูกไหม <laughs> ถูกไหมครับปัญหา
ครับ
เนี่ยเราดูเลยปัญหาไม่มีราคาสูงจริงแต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ต้นทุนกำไรถ้ามันยังคุ้มค่าผมก็คิดว่ามันจำเป็นจะต้องลงทุน สวัสดีครับผมยีนปุ๋ยตราหญิงงามนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นแปลงที่เข้ามาแล้วก็ประทับใจอีกแปลงหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับตรงนี้พิกัดเขาเรียกว่าอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับภาพข้างหลังเป็นภาพทุเรียนภูเขาไฟนะครับซึ่งถือว่าเป็นแปลงที่ผมเข้ามาแล้วประทับใจนะครับมากๆเพราะว่าทรงผลค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับรูปทรงหนามผิวน้ำหนักแล้วก็การวางตำแหน่งของผลเนี่ยค่อนข้างถือว่าเป็นสวนทุเรียนคุณภาพนะครับเป็นแปลงที่น่าติดตามชมมากนะครับยังไงนะครับใครอยากจะได้เทคนิคดีๆนะครับแนวทางของปุ๋ยตราหญิงงามนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดต้องติดตามชมจนจบนะครับและคลิปที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปดีๆเผื่อคลิปนี้นะครับจะไปถึงชาวสวนที่ยังไม่มีแนวทางการทำสวนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามหาเจ้าของแปลงกัน ไปกันเลยครับ เชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้เชิญตรงนี้ เชิญครับได้ติดตามตราหญิงงามมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณสัก3ปีกว่าๆตั้งแต่เริ่มที่ว่าหญิงงามเปิดตัว ที่ร้านค้าครับ
ในเขตอำเภอศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษก็คือ
อะ
ที่กันทรลักษ์ขุนหาญก่อน
คุณหาร ใช่ครับ
พอตอนนี้เป็นขุนหาญ
ใช่ครับ
นะครับ
พอมาเริ่มรู้จักกับทางร้านแล้วก็ทางร้านเนี่ย
ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านแสงสิริครับ
แสงสิริเคมีอยู่ตรงไหนครับเผื่อว่าสมาชิกใครอยู่ใกล้ศรีสะเกษ
ครับผม อ๋อ ก็จะเป็นเส้นทางอำเภอขุนหาญสำโรงเกียรติอะครับออกจากอำเภอขุนหาญแล้วก็เส้นทางมาทางบ้านสำโรงเกียรติจะ
จะไปซื้อได้ ก็อยู่ติดถนนเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับมีผลิตภัณฑ์หญิงงามครบเลยตรงนั้น
ครบชุดเลยครับ
แนะนำนะครับพี่บุญเลิศนะครับเป็นชาวสวนถือว่าผมว่า6ปีนี้เป็นมือใหม่นะ
ครับผม เป็นมือใหม่เลยครับยัง
มือใหม่ใช่ไหมครับ
มือใหม่ครับ
มือใหม่ทำไม ซูมดูครับมือใหม่ไม่เชื่อครับไม่เชื่อมือใหม่นะมือใหม่แต่ว่าเราดูนะครับรูปทรงการวางตำแหน่งผลถือว่าอาจจะต้องปรับนิดหน่อยในเรื่องของตำแหน่งที่ว่าอาจจะบางลูกไปไว้ปลายกิ่งบ้างแต่ว่าโดยภาพรวมการไว้ผลผลิตเนี่ยถือว่าผมมองแล้วเรียนรู้เยอะศึกษาเยอะ
<laughs> ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วทุเรียนมันรูปทรงหนามผลมันออกมาเป็นเบอร์ส่งออกหมดเลย
อ๋อครับผม
ผมแทบจะไม่เห็นลูกแพ้ อาจจะมี1ลูกอ่ะ1 ลูกนะ1ลูกนะครับเอา2ลูกอ่ะนะครับแปลงนี้มันทุเรียนอายุกี่ปี
ครับ ตัวนี้อีก3 เดือนจะเข้าครบ6 ปีเต็มอะครับตัวนี้
อ๋อก็5 ปีกว่า
5 ปีกว่าครับ
5 ปีกว่าไว้เฉลี่ยต่อต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อต้นโดยที่จริงแล้วผมก็เป็นมือใหม่ใช่ไหมครับก็ยังไม่รู้เรื่องการไว้ลูกเท่าไหร่ก็
ได้นับไหม ไว้เฉลี่ยที่เราความรู้สึกของเรา
โดยเฉลี่ยแล้วก็30กว่าลูกก็มีถึง40อะครับ
เฉลี่ยก็คือ30 40 50 แล้วแต่ขนาดทรงพุ่มแต่บางต้นผมก็เกินนะเพราะผมเดินดูแล้วตอนแรกเห็นโอ้โหแล้วมันทำไมมันสวยสวยสวยไปเรื่อยๆแล้วแบบทุเรียนกี่ต้น
ครับผม แล้ว ครับ <laughs> แปลงนี้จะเป็น125ต้นนะครับ
ดกอย่างนี้ไหมทุกต้น
เกือบทุกต้นนะครับ
ไม่ได้โกหกนะ
ไม่ได้โกหก <laughs>
ดกอย่างนี้เกือบทุกต้น125ต้นโอ้โหมาแล้วสวยคราวนี้คุยกันนิดนึงเพราะว่าแปลงนี้ผมก็มาเจอปัญหาที่เห็นเลยเข้ามาสังเกตไม่เคยมานะครับนี่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าฤดูรอบนี้ผมยังไม่ได้มาทางภาคอีสานเลยสังเกตว่าต้นที่เนี่ยใบกำลังแก่
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับครับผม กำลังแก่ครับหลังจากที่
ใบมันแตกใบอ่อนเยอะหรอครับมันแตกช่วงไหนใบอ่อน
แต่ช่วงแปลงนี้แต่ช่วงลูกไอ้กระปุกโคกอะครับโคก
ร่วงไหมช่วงนั้นร่วงไหมพอมันแตกกระปุกก็คือเลยขวดโค้กไปไหนเลยกระป๋องนม
ตามที่ผมสังเกตอะครับคือถ้าลูกไหนต้นไม่เยอะเกินจะไม่ร่วงเลยครับพอถ้า
อาหารพอต้นไหนที่ไม่มากเกินไป
ครับผมถ้าต้นไหนที่ว่าลูกมันเยอะเกินมีร่วงบ้างอะครับ
มีร่วงบ้าง
ครับมีร่วงบ้าง
แต่ทรงผลไม่ค่อยเสียใช่ไหมฮะเราเข้ามาดูผมว่าทรงมันเป็นทรงสวยเลยแต่ว่าโอเคอาจจะมีชะงักการเจริญเติบโตบ้างเพราะติดใบอ่อนค่อนข้างเยอะแต่ว่ารูปทรงโดยรวมตอนนี้มันอายุผลกี่วัน
มีบ้าง ใช่ครับ ตอนนี้90กว่าวันนะ
90 กว่าวันนะครับโดยภาพรวมผลผลิตปีนี้เสียหายเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ถือว่าถ้าเป็นแปลงสวยอย่างเงี้ยเข้ามาให้ราคาเหมาไหม
ก็เหมา
เขามาให้ราคาไงที่เขามาเสนอตอนนี้ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็เป็นกิโลเหมือนกันนะครับเหมาแต่ว่าเหมาทั้งสวน
คือซื้อทุกลูก
ครับทุกลูก
ยกเว้นหนอนลาดำ
หนอนลาดำก็
ในราคาเดียว
ราคาแยกอยู่ครับเนาะ
ราคาแยกเอาหนอนลาดำอีกหมายถึงว่าเบอร์แบบนี้ราคาเดียว
ครับ อ๋อ อ๋อราคาเดียวครับ
ราคาเดียวใช่ไหมก็คือเหมาราคาเดียวยกเว้นหนอนลาดำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็จะซื้อคันหนึ่งแต่ภาพรวมดูแล้ว90
อา ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ก็เป็นมือใหม่ใครจะเชื่อครับว่ามือใหม่
<laughs> ครับ มือใหม่จริงๆครับไม่ได้
ทำ
<chuckles>
เผื่อว่าสมาชิกดูอยู่มือใหม่แล้วพอมาเข้าโปรแกรมปุ๋ยตราหญิงงามเนี่ยมาใช้ปุ๋ยตราหญิงงามมาใช้ผลิตภัณฑ์ทางใบของหญิงงามหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่หญิงงามมี
ครับ อา ครับ ครับ
มันตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์มากๆเลยครับ
มันง่ายขึ้นไหมครับ
กล้าตอบเลยครับว่ามันตอบโจทย์จริงๆอะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์ครับแต่ความรู้สึกที่ว่าตอนที่ใช้มาครับกี่ปีตอบโจทย์จริงๆครับ
มันเห็นผลในเรื่องอะไรบ้างถ้าเป็นทางดินกับทางถ้าเป็นทางดินในช่วงที่เราเริ่มใช้ตั้งแต่ยังไม่ให้ผลผลิต
ก็ มันสวยอะครับ
มันสมบูรณ์
มันสมบูรณ์มันสวยใบก็สวยเนี่ยขนาดว่า5 ปีกว่าต้นบางคน
ดูนะครับดูนะเอาซูมดูนะซูม
<chuckles>
ดูครับ
บางคนเขามาว่าไอ้ทุเรียนอายุกี่ปีแล้วบอกว่า5 ปีกว่าฮะไม่เชื่อเขาว่าเอ้ยน่าจะ6 ปีหรือ7 ปี
5 ปีกว่าทำไมต้นโต
ครับนั่นแหละครับ
แล้วก็ถามตรงๆเลยนะเอาแบบว่าห้ามโกหกกัน
ครับ
มีต้นป่วยไหม
ต้นป่วย มีอยู่2ต้น
มีต้นป่วยอยู่2ต้น
ครับ
ป่วยแบบ
ยืนต้นตายอะครับ
ยืนต้นตายที่ป่วย2ต้น
2ต้น
แต่นอกนั้นก็
ก็
สภาพนี้หมด
สภาพนี้หมดสวนครับ
นะครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆนะครับซึ่งไม่ว่าดินคุณจะเป็นยังไงหมายถึงว่าดินคุณไม่เป็นกรดเลยแต่โลกมันเก่งกว่าเรา
ครับ ครับ
มันสามารถพัฒนาทำลายต้นทุเรียนที่เป็นกลางได้แต่เป็นส่วนน้อย
ครับ ครับผม
นะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามาก
คุ้มคุ้มคุ้มครับ
คุ้มค่ามากเพราะว่าทุเรียนทรงนี้ไซส์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ส่งออกแน่นอน
ครับ
เป็นเบอร์ส่งออกเนี่ยราคากิโลกรัมเนี่ยเอาผมว่าผมตีเลขกลมๆเนี่ย
ครับ
100 บาทเนี่ยสมมตินะลูกนี้ก็ต้องมี300 400 500 บาท
ครับ
นะครับทั้งต้นเนี่ยคุ้มค่า
<laughs>
กับการใช้ผลิตภัณฑ์ตราหญิงงามถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ปุ๋ยแพงก็สู้ไหวเนาะ
ก็ <laughs> ไหวอยู่
ปุ๋ยแพงก็ยังพอไหวเพ ราะว่าเราก็ยังทำคุณภาพลำราคาได้แต่ว่าถ้าเป็นพืชอื่นโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวนะ
ครับ ไม่ไหวครับ
ใช่ไหมฮะแต่อย่างเงี้ยเรายังคุ้มเพราะว่าไม่ได้อยากขายของแต่ว่าขอค่าปุ๋ยประมาณ5ลูกพอครับต่อต้น
ใช่ครับ <laughs>
ที่เหลือเป็นส่วนที่พี่เหลือค่าปุ๋ยค่ายาผมขอ1
ครับ
2 3 4 5 5 ผลนะครับผมขอ5ผล
<chuckles>
นั่นคือต้นทุนนอกนั้นเป็นส่วนที่พี่ได้เข้ากระเป๋าเลยไม่รวมค่าแรงพี่แค่นั้นเองนะครับอันนี้
ก็ ครับ ครับ 5 ลูก5ลูกนี่เป็น
ค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ยครับ
ค่ายาถูกไหมฮะ5 ลูกเราตีลูกละ500 นะครับ
ครับ ครับ
2,500 นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมก็เจอคำถามทำไมปุ๋ยแพงต้องบอกว่ามันเป็นภาวะสงครามเป็นภาวะที่เราต้องนำเข้าภาวะที่น้ำมันราคาสูงใช่ไหมเราไม่มีทางเลือก
ครับ อ๋อ ครับ ครับครับ ครับ
แต่ถ้าเราจะไปใช้ปุ๋ยที่ราคาถูกแล้วสูตรต่ำๆเนี่ยบางทีเราไว้ขนาดนี้ครับมันไม่ไหวถูกไหมฮะ
ครับ
สูตรต่ำมันจะดันขึ้นไหมครับมัน
<laughs>
อันนี้เทคนิคตอนระยะผลเนี่ยนอกจากการใช้ชุดยิงที่ผลแล้วถึงจะไว้ดกขนาดนี้แล้วก็พูดง่ายว่าค่อนข้างจะลูกโตเสมอนะทั้งที่ถือว่าไว้ได้กระจายแล้วดกมีการใช้ชุดยิงที่ผลของหญิงงามนะยิงตั้งแต่ระยะไหนแล้วยิงทุกกี่วัน
ครับ ครับผม ยิงตั้งแต่หางแย้อะครับ
ก็เขามันมีแคตตาล็อกมีโปรแกรมอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
หรือเข้าไปร้านแสงสิริก็ได้นะครับใครอยู่แถวๆนี้เข้าไป
ครับ มันจะมีโบรชัวร์ครับ
ครับมีโบชัวทำตรงนั้นตามนั้นเลยจบเลย
ใช่ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ ยิงตามนั้นเลย
ใช่ครับ
ทุก 7-10 วันหรือตามโอกาสที่เราฉีดได้
ใช่ครับ ก็ถ้าอย่างช้าก็ครึ่งเดือนนะครับอันนี้พูดจริงแต่ว่าส่วนมากก็7วันถึง10วันก็แล้วแต่จังหวะว่าฝนตกไหมอะไรไหมถ้าฝนตกบ้างเราก็ยืดเวลามาเพราะว่าถ้าฝนตกเราก็ฉีดไม่ได้
ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องอาจจะมันจะมีเหลื่อมล้ำได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่โดยภาพรวมก็ ลาดำไม่มีนะครับลูกผิวสวยหนามนี่หยีเปลือกบางมากนะครับทุเรียนค่อนข้างมีหนักทั้งดินแหละครับใช้สูตรอะไรบ้างเมื่อพอเข้าสู่ระยะดอกก็ใช้แค่ดูโอไมโครแคล
ครับ ดูโอไมโครแคล
เดี่ยว
เดี่ยวเลยครับ
ใส่ตอนไหนบ้างครับเพราะว่าผมสังเกตว่าติดค่อนข้างดี
ก็ผม
ใส่ตอนไหนบ้าง
มาใช้ช่วงดอกมะเขือพวงอะครับ
ก็คือเริ่มพัฒนาดอกที่เราเห็นชัดแล้วก็ใส่เลยหนึ่งรอบ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมาใส่เพิ่มตอนไหนครับ
เพิ่มก็ลูกไข่ไก่อะครับ
ลูกไข่ไก่อีกครั้งหนึ่งเท่ากับ2รอบ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วมาเดินปุ๋ยครั้งแรกตอนไหน
เดินปุ๋ยครั้งแรกก็ลูกเท่าไข่ไก่ไข่ห่านนะครับ
แล้วตอนนั้นมีปัญหาใบอ่อนไหมตอนปุ๋ยไข่ไก่
ตอนนั้นยังครับหลังจาก
ใบอ่อนไม่ออกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่นี่เดินปุ๋ยช้า
ยัง <chuckles> อ๋อ
ถูกไหมฮะเพราะเราเดินเฉพาะดูโอไมแคลมันไม่ได้เป็นตัวกระตุ้นในการแตกใบอ่อน
ครับผม ครับ
กับเราการส่งอาหารไปที่ผลโดยตรงทำให้อาหารพออาหารพอทุเรียนแตกใบอ่อนปริมาณน้อย
ครับ
มันมาแตกตอนผลเลยขวดโค้กถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
เนี่ยเราดูเลยปัญหาไม่มี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วที่สำคัญพอเก็บเกี่ยวไม่โทรมอีกเพราะอะไรเราได้ใบเหมือนเราได้ใบชุดนี้แล้ว
อ๋อ ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
ผล ขวดโค้กใส่สูตรอะไรครับที่เริ่มเดินปุ๋ยครั้งแรกในระยะผลขยายผลสูตรขยายผล
ตอนนั้น ระยะไข่ไก่ก็จะเป็น12 12 18
12 12 18 บวก
บวกดูโอ
ดูโอไมโครแคล
ใช่ครับ
อัตราส่วนต้นอายุ
อัด
5-6 ปีเนี่ยใส่ประมาณเท่าไหร่
อัด
ต่อต้น
ก็100กว่าต้นนี้ผมใส่2กระสอบ
2กระสอบเดี๋ยวไปคำนวณดูนะฮะ ลงทุนปุ๋ยครั้งละ2กระสอบ
<laughs> 2กระสอบครับ
เอาตีไปเลย 4,000 บาทตอนนี้2กระสอบ 4,000 บาทนะฮะ
ครับ
ครั้งละ 4,000 ใส่กี่ครั้งตั้งแต่ผลจนถึ
แต่ว่าผมจะใส่ถี่หน่อย
งระยะนี้ ทุกกี่วันครับ
คือผมจะใส่10วันถึง15วันครั้งใส่
ก็ ตีว่าเราว่าตีว่า10 วันแล้วกันเท่ากับว่า50
ครับ
วัน60 วัน70 วัน80 วัน
ครับ
ใส่ปุ๋ยประมาณ 3-4 ครั้งเอง
ครับ
แล้วมีการเปลี่ยนสูตรไหมนอกจาก12 12 18 มาเปลี่ยนช่วงไหน
เปลี่ยนครับ มาเปลี่ยนช่วงที่ว่ามันเริ่มขึ้นเมล็ดมีเนื้อผมจะเปลี่ยนเป็น15 5 20
มาถึงปัจจุบันเลยไหมครับกี่รอบ15 20 2 รอบ
2รอบครับ ครับ
นะครับตอนนี้ก็หยุดแล้วใช่ไหม
แล้วก็ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น15 5 25เพิ่งได้รอบหนึ่ง
ครับก็ยังมีเวลานะครับ7 วันสุดท้ายเริ่มเดินปุ๋ยกระตุ้นมันก็คงกระตุ้นไม่ออกมันเพิ่งแตกนะครับ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
แต่ก็ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเคสที่ไม่ตัดจริงๆเดี๋ยวใบมาหลังเก็บเกี่ยวนะครับอาจจะไม่ต้องเดินปุ๋ยแล้วเพราะว่าใบเราเพิ่งมาเราเดินไม่ได้แล้ว
ครับ ครับมันเพิ่งเริ่มแก่อะครับ
ใช่ใช่ เมื่อแก่
ครับ
มันยังไม่แก่เลยเราพอดีแก่เราได้ตัดพอดีนะครับอีก10
ครับ
วันแก่ปุ๊บใบเราสมบูรณ์มากนะครับก็อาจจะต้องดึงใบอีกชุดหนึ่งแล้วก็คือต้องบอกว่าแปลงนี้เป็นมือใหม่ยังไม่ได้ใช้สารแมคโครนะ
สมบูรณ์ครับ ยังครับ
สารซินทานี่ยังไม่ได้ใช้แต่ว่าฤดูนี้ผมขอให้ใช้เพราะว่าอยากจะทำให้ดอกมันดกเป็นรุ่นเดียวเพื่อการจัดการที่ง่ายอัตราการใช้เราแนะนำกันอีกทีหนึ่งเราดูสภาพอากาศอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามีน้องที่เข้ามาในพื้นที่ศรีสะเกษประจำแล้วเมื่อก่อนเราไม่มี
ยัง อ๋อ อ๋อ ครับ ที่ ครับ
นะครับใครที่อยากจะเข้าโปรแกรมไปติดต่อร้านแสงสิริได้ทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นกันทรลักษ์ขุนหารน้ำยืนนะครับมีทีมงานเข้ามาให้คุณทำตามโปรแกรมได้แบบต้นทุนแบบชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ผล
ครับ
ยืนยันไหมครับว่าเป็นเรื่องจริง
เยี่ยมเลยครับก็ พูดถึงว่าประทับใจมากครับเพราะว่าตั้งแต่ได้เริ่มหันมาใช้หญิงงามก็มันเห็นผลชัดเจนนะครับก็ประทับใจครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม
เปิดสวนภาค2เพราะว่าแปลงนี้200กว่าต้นตกใจเข้าไปอีกสวยกว่า5ปี นะครับนี้ใส่ปุ๋ยครั้งละกี่กระสอบล็อก200กว่าต้นเนี่ย
ตามความจริงอันนี้ผมใส่ครั้งละ3กระสอบ
ฉะนั้นปุ๋ยแพงถ้าใช้ถูกก็กลายเป็นถูกปุ๋ยราคาถูกถ้าไม่ตอบโจทย์มันก็อาจจะพลาดไปกว่าถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้นทุนไม่ได้เพิ่มเยอะเพิ่มไหมราคาสูงจริงแต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ต้นทุนกำไรถ้ามันยังคุ้มค่าผมก็คิดว่ามันจำเป็นจะต้องลงทุน